เป็นแบบไหนคะ
แบบนี้
แบบนี้ก็คือด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ แล้วข้างหลัง
ข้างหลังเป็นแบบนี้
ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยนะ คือแบบเต็มตัวเลยไม่ได้เป็นตะขอเล็กๆแล้วเนาะ
บัตออน
บัชออนนี่แกมดูหน่อยสีสวยไหมสีสวยไหม เรามีปัญหาอีกแล้วใช่ไหมคะดีไซน์ ปัญหาคือเลือกไม่ถูก ไม่รู้จะเอาแบบไหน เนี่ยดีไซน์ไม่ว่าลอง ลองใส่แบบนี้บ้างไหมที่ด้านหลังมันเป็นเต็มตัวแบบเนี้ย เออ ใช่ เผื่อว่าจะแบบใส่แล้วจะชอบจะรู้สึกสบายขึ้น ตอนนี้ดีไซน์ใส่แบบไหนอยู่นะ ไม่มีในนี้ แต่ว่าคล้ายๆอย่างนี้ใช่ไหมเล็กๆ
ใส่แบบตะขออยู่
แต่แบบตาขอ ตอนนี้ใส่แบบตะขออยู่ใช่ คล้ายๆแบบนี้แหละ นี่ อ่ะ
ไม่มีนม
ลองเดินหาดูสิแต่แม่ว่าลองใส่อย่างนี้มั่ง
ไม่ไม่มี
ไป มียี่ห้อนี้นะ
เหมือนกันไหม
ไปดูยี่ห้อนู้นบ้าง ยี่ห้ออื่นบ้าง ดีไซน์ อันนี้ก็ได้นะ สำหรับเด็กที่ยังไม่มีหน้าอก นี่ไง เนี่ยดีไซน์ เออ อันนี้ก็น่าจะโอเค อันนี้ของวาโก้ โอเคไหม
น้องเริ่มมีเนินอก
อ่ะ <laughs> ก็โอเคอยู่ อันนี้มีแบบว่า อันนี้คือยังไม่มีไง เหมือนหนูอะ ยังไม่มีนมไง
ใช่
ยังไม่มีแบบอะไรเลย อันนี้เหมือนมีบ้างแล้วนิดหน่อย แต่เขาเรียบมากเลยเนาะ ไม่มีลายอะไรเลยเนาะ อ่ะ ดูยี่ห้ออื่นต่อ นี่ไงเพียบเลย นี่ซาบีน่า
ชอบซาบีน่า
เฮ้ย อันนี้ผ้าแบบนี้ ผ้าแบบนี้ลื่นๆใส่สบายนะดีไซน์เนี่ย อ๋อ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เนี่ย ลองใส่ด้านหลังแบบนี้ดูไหม เพราะว่าถ้าหนูไม่ชอบแบบตะขอ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ นี่ตรงนี้ก็ใหญ่ดีนะ แล้วก็มีแบบนี้
บ็อกเซอร์ของผู้หญิง
ใช่ กางเกงซับในกันโป๊ไง <laughs> เออ น่ารักดิ เหมือนกางเกงขาสั้นอะ
เนี่ยหนูไม่ชอบใส่
เป็นกางเกงขาสั้นนี่แหละ แต่ว่าเอาไว้ใส่ใส่เป็นซับในได้
ไม่ชอบใส่กกนเนี่ย
<laughs> เออ
แต่มันต้องใส่เหรอ
นี่ไง ก็โตมา ก็ต้องใส่นี่ไง เออ แบบนี้ก็สวยดีนะดีไซน์ ลองไหม อันนี้เป็นแบบ
โธ่ไม่เอา
ฮะ
มันมีนมอ่ะ
มันมีนม มันมีนมไม่เอาอีก แม่ว่าสวยดีเนี่ย นี่ก็สวย เนี่ย เป็นแบบแบบนี้บ้าง
แม่ดูมันไม่พอดีกับนมหนูจ้า
<laughs> ก็หนูยังไม่มีนมไง
นมหนูอยู่ตรงนี้
เนี่ยต้องลองงั้นก็ต้องเอาแบบที่มัน มันมีฟองน้ำแล้วใช่ไหม งั้นต้องเอาแบบเนี้ยที่มัน นี่ไงแบนเลย เอาแบบไหนอะ หาดิ แล้วหนูจะแบบไหนอะ
มีแค่นี้เหรอ
เดินดูสิ เดินฝั่งนู้นก่อนสิ
ไม่จริงเหรอแม่
ไปไปฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนู้นดูแล้ว อ่ะ หมดแล้วเนาะ หมดแล้วเนาะ มีแค่นี้เนาะ อันนี้ก็คล้ายๆที่ที่ใส่อยู่ งั้นก็ลองเอาแบบนี้ไปไหมล่ะ ลองที่เอาด้านหลังแบบนี้ไป
ใหญ่ ใหญ่อะ อันไหน
ไม่ยาย
อันนี้เล็กเกิน
ข้างหลังมันดูก็เดี๋ยวดูไซส์ อันนี้เออ อันนี้แม่ว่าเล็ก คล้ายๆเดียวกันนี่ไง ถามพนักงานได้ นี่ไง เอาแบบไหนดี เอายี่ห้อนี้ใช่ปะ
เออ
หรือเอาไปลองแบบละตัว
เอาไปลองบอกว่าเอาไปลอง
อ่ะ เลือก แบบไหนอยากลองแบบไหน อ่ะ นี่พี่พนักงานจะพาไปลองนะ ไป ลองว่าใส่ไซส์ไหนแล้วมันพอดีใส่สบายตัวเนาะ ไป ได้หรือยังคะดีไซ
ได้แล้ว
น์ ได้แล้วเนาะ กี่ตัวกี่ตัว
สาม
สามตัว ไปเป็นแบบไหนบ้างเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงเนาะ นี่ไปไปจ่ายเงิน <laughs> รอบนี้น่าจะโอเคไหมคิดว่า น่าจะถูกใจ
ว่า
น่าจะใส่สบายไหม
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ แต่หันมาก่อน แม่ว่าหนูต้องแพ้อะไรอีกแน่เลยนี่ เดี๋ยวหนูไปดูนะ หันมาก่อน หยุดสิหยุด
หยุดแล้ว
จะแม่จะถ่ายให้ดูเนี่ย เดี๋ยวหนูไปดูในกล้องนะนี่ ตรงนี้เป็นดวงดวงนี่ เป็นแบบผิว ผิว ผิวไม่สม่ำเสมออะ ผิวเป็นด่างๆดวงดวงอะ ซื้อเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่รถแล้ว อะมาดูกันอีกทีนึงว่า สามตัวดีไซน์เลือกแบบไหนมาบ้าง รอบนี้ต้องเจอสักแบบแหละที่ถูกใจที่ใส่แล้วถูกใจใส่สบายตัวใช่ไหม อ่ะไหนมาดูแบบแรก แบบแรกเป็นแบบไหนคะ
แบบนี้
แบบนี้ก็คือด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ แล้วข้างหลัง
ข้างหลังเป็นแบบนี้
ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยนะ คือแบบเต็มตัวเลยไม่ได้เป็นตะขอเล็กๆแล้วเนาะ เพราะว่าตอนตอนเนี้ยดีไซน์ใส่ที่มันเป็นตะขอเล็กๆตรงเนี้ย แล้วแบบดีไซน์บอกว่ามันรู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ใช่ปะ ก็เลยมาลองแบบนี้ดูนะทุกคน นี่
อันนี้เหมือนกันแต่แค่คนละลาย
อันนี้ก็แบนๆเหมือนกันแต่อันนี้หนากว่านะ ไม่รู้สึกเหมือนอันนี้หนากว่า ผ้าด้านหน้า อันนี้ลายน่ารัก อ่ะ ขอดูข้างหลัง นี่เหมือนกันเลย อ่ะ ตัวที่สาม
ตัวนี้
คล้ายกัน เป็นแบบนี้เหมือนกัน
ด้านหลัง
แต่ว่าต่างกันตรงด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ด้านล่างมันจะมีตะขอแบบนี้
ใช่
เผื่อแบบว่า แต่แม่ว่าดูแล้วมันก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยลูกตะขอเนี่ย เหมือนทำมาแบบว่าเป็นออปชั่นให้มีความแตกต่างอะไรเฉยๆอะ <laughs> โอเคอะ รอบนี้แบบนี้หมดเลย รอบก่อนหน้านี้เป็นตะขอเล็กๆเนาะ เป็นรอบรอบอ่ารอบที่แล้วเลือกเลือกที่เป็นแบบด้านหลังเป็นเส้นเล็กๆเป็นตะขอ แล้วดีไซน์บอกว่ามันเหมือนมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่รอบนี้เลยลองเปลี่ยนดู อะ
เปลี่ยนมาใช้แบรนด์จาราอะไรนะ
<laughs> เออ คือเราเราอยากลองแบบนี้ไง ถ้าแบบนี้ใส่สบายต่อไปเราก็ซื้อแบบนี้เอาแบรนด์อะไรก็ได้เนาะ โอเคนี่ ใครชอบใส่แบบไหนชอบใส่แบบเป็นเส้นด้านบนเล็กๆ เป็นเป็นตะขอด้านหลัง หรือว่าใครชอบใส่เต็มตัวแบบนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะทุกคนนี่
จ้า
อันนี้มันสำหรับเริ่มต้นเนาะสำหรับแบบแบนๆยังไม่มีอะไรเลยอะถ้าเริ่มมีแล้วมันก็จะต้องเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งนะไปะซื้ออะไรมาอีกคะเมื่อกี้ขอดูหน่อย
บอทออน
บัชออนนี่แกมดูหน่อยสีสวยไหมสีสวยไหม
เขาบอกว่าอมชมพู อีกแบบหนึ่งสีส้มแกะ
ใช่ ใช่
นะแกะขอเทปหน่อย
อ่ะ แกะเลย วันนี้มาซื้อของดีไซน์อย่างเดียวโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่า เนี่ย แม่ว่าหน้าหนูเป็นผื่นนะลูก หน้าผากแล้วก็ตรงหน้าเนี่ย เมื่อกี้อยู่ในบิ๊กซีอ่ะ แสงมันมันแสงมันไม่โอเคนะแบบหน้าดีไซน์เป็นด่างๆๆๆเยอะมาก ไม่เป็นไร แล้วมาอยู่ตรงเนี้ย
เสียดายกล่อง
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ตรงนี้ยังเห็นอยู่นะลูกแม่ว่าหนูต้องแพ้อะไรสักอย่าง ก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นโฟมล้างหน้าใช่ป่ะ ที่หนูกลับมาจากบ้านยายแล้วหนูใช้มาหลายวันละ ลองหยุดโฟมล้างหน้านั้นก่อนนะ เฮ้ย ใช่เหรอ สีนี้เหรอ
ใช่สิ
อ๋อ โอเค ศูนย์หนึ่งใช่ปะ
นี่สวย
ไหนขอดูหน่อย ว้าว อันเนี้ยสีมันเข้ม เพราะฉะนั้นเวลาปัดไม่ต้องไม่ต้องปัดเยอะนะลูกรู้ปะ
เดี๋ยวจะให้ดู
นิดเดียวพอ
อ่ามองไม่เห็น
<laughs> มองไม่เห็นมาโดนแสงไง เอียงมาทางนี้หน่อย มันสะท้อนแสง
ในกล้องมองไม่เห็นอ่ะ
ในกล้องไม่ค่อยเห็นแต่ของจริงเห็นนะ
ค่ะ
เออ สีสวยอมชมพูน่ารัก
เนี่ยทานิดเดียว นี่
เออใช่
เห็นมือไหมทุกคน
ใช่ ทาแค่แค่นี้ก็พอเนี่ยเห็นไหม ตรงแขนเห็นไหมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ใช่ ตรงนี้
เออ โอเค ไป นี่ ก็เริ่มซื้อสกินแคร์ เริ่มซื้อเครื่องสำอางแต่งหน้าแล้วนะ <laughs> โอเค ไปเดี๋ยวกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มทยอยเตรียมซื้อของเปิดเทอมอีกนะ
ใช่เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดู
ใช่ โอเค ไป ตอนนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ